ศุภโชคสารชาติถอนตัวเพราะอะไร ศุภโชคสารชาติ กองกลางตัวแบกทีมชาติไทยชุดหลักในยุคปัจจุบัน ขอถอนตัวจากทีมชาติ เนื่องจากได้รับอาการบาดเจ็บจากการลงเล่นให้กับสโมสรต้นสังกัดอย่างคอนซาโดเล่ซัปโปโร ทำให้ต้องใช้เวลาพักฟื้นกว่า สี่ สัปดาห์ จึงขอถอนตัวเพื่อรักษาอาการบาดเจ็บ แล้วใครล่ะที่มาแทนที่ศุภโชค ทางด้านของกุนซือชาวญี่ปุ่นอย่างมาซาทาดะอิชิอิได้ทำการเรียกตัวชาญณรงค์พรมศรีแก้ว กองกลางตัวเก่งที่เพิ่งนำทัพฉลามชล เลื่อนชั้นขึ้นมาในไทยลีกได้สำเร็จ มาแทนที่จอมทัพอย่างศุภโชคสารชาติ ทั้งนี้อิชิอิเคยใช้งานทางด้านของชาญณรงค์พรมศรีแก้ว และเห็นถึงศักยภาพที่มากพอที่จะช่วยทีมชาติไทยได้ แล้วมีนักเตะคนไหนอีกบ้างที่ไม่ถูกเรียกตัวในครั้งนี้ เพราะสาเหตุอะไร คนแรก นิโคลัส มิเกลสัน คาดว่าที่ไม่ถูกเรียกตัว เพราะเจ้าตัวกำลังอยู่ระหว่างการจัดการตัวเองเพื่อหาทีมใหม่ ส่วนนักเตะที่บาดเจ็บมี โจนาธานเข็มดี วีระเทพป้อมพันธ์ สุพนัทเหมือนตา และแพทริก กุสตาฟสัน โดยทีมชาติไทยจะมีโปรแกรมการแข่งขันในวันที่ สี่ มิถุนายนนี้ จะเป็นการอุ่นเครื่องกับอินเดีย และมีนัดแข่งขันเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือก กลุ่ม ดี นัด สอง เจอเติร์กเมนิสถานในวันที่ สิบ มิถุนายนนี้ หากเพื่อนๆ ชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ